วันนี้บริษัทบาตันขอนำเสนอเครื่องย่อยอเนกประสงค์รุ่น ไอ เอส ศูนย์ สอง เอ เครื่องนี้สามารถติดตั้งต้นกำลังได้ทั้งมอเตอร์และก็เครื่องยนต์ และความสามารถมันก็คือสามารถย่อยกิ่งไม้ได้ขนาดสูงสุด สาม นิ้ว ย่อยฟางเปลือกไม้ เปลือกมะพร้าว กาบมะพร้าวได้ ต่อไปก็ขอเชิญชมการสาธิตการย่อยไม้นะคะ โดยเราเริ่มจากกิ่งไม้สดขนาดประมาณ สอง นิ้วครึ่งค่ะ ซึ่งเครื่องนี้ย่อยได้สูงสุดถึง สาม นิ้วเมื่อติดตั้งต้นกำลังที่มอเตอร์ ห้า แรง นอกจากกิ่งไม้สดแล้วเราสามารถย่อยเปลือกผลไม้ได้ เช่นเปลือกทุเรียน เมื่อย่อยแล้วก็ได้ชิ้นเล็กลง สามารถกลายเป็นปุ๋ยได้เร็วขึ้น ของที่ย่อยออกมาจะต้องผ่านรูตะแกรง ซึ่งขนาดชิ้นงานก็จะขึ้นอยู่กับรูตะแกรงที่ใส่ไว้ในเครื่อง อย่างตัวอย่างนี้ใช้รูตะแกรง หก หุนหรือประมาณ สิบเก้า มิล ช่องทางเข้าด้านบนเนี่ยสำหรับใส่ใบไม้และก็เปลือกไม้ที่ไม่แข็งมากนะคะ ช่องนี้เราห้ามใส่พวกกิ่งไม้ถึงเป็นท่อนสั้นๆก็ห้ามใส่เพราะจะทำให้ใบมีดเสียหายได้ พวกท่อนไม้ใส่เฉพาะช่องย่อยด้านหน้าเท่านั้นค่ะ ช่องเปิดด้านข้างสำหรับการย่อยหยาบนะคะ ของที่ย่อยออกมาก็จะออกมาประมาณนิ้วหนึ่ง หรือว่าของที่มีใยก็สามารถปล่อยออกทางนี้ได้เลยค่ะ ต้นกำลังนะคะ นอกจากใช้มอเตอร์แล้วเราสามารถใช้เครื่องยนต์ สำหรับตัวทดสอบนี้เราใช้เครื่องยนต์ Honda เก้า แรง สามารถย่อยไม้สดได้สูงสุด สาม นิ้วเช่นกันค่ะ